ตอนนี้ตอนนี้มีแมวบ้างยัง
ไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวเขาเขางอน นี่แค่ออกจากบ้านมาก็งอนแล้วเนี่ย
เออเห็นพี่ใครนะบอกว่าพี่แอนบอกว่าให้ขังแมวไว้แล้วไปกินกาแฟออกจากบ้าน
ครับ ไม่ได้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 
ทำไมอ่ะ
ขังไม่ได้ลูกรักเราขังไม่ได้
คือมัน
แต่ได้ออกมาอย่างนี้ได้ ถ้าออกมาแบบหกเจ็ดชั่วโมงอย่างเงี้ยได้
ใช่
แล้วกลับไปต้องง้อแมวไหม
ครับ เขาจะวิ่งมาด่าเราครับ
เฮ้ย
แต่ว่า
แล้วก็วิ่งไป
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ไม่รู้
เอ๊ะ
กลับมาดึกกลับมาดึกไม่พอใจ
เออ
คือติดแมวจนแบบไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนฝูงอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่มันแบบว่าเราก็เหมือนมีลูกอะครับเออนั่นเองเราก็ต้องดูแลทุกอย่าง แค่นั้นเองเขาเหมือนเขาเหมือนเป็นเด็กตลอดเวลาเราก็ไม่รู้ใช่
รับเป็นลูก รับเป็นลูก
แต่เราสื่อสารกับคนรู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง
สมสมบัติอะไรก็
เออ
นี่ก็ไลน์ไลน์คุยกันว่าเดี๋ยวกลับกี่โมงน
เดี๋ยวยก
เฮ้ย
ะเขาก็ตอบมาโอเคส่ง
เขาตอบด้วย
ส่งสติ๊กเกอร์บอกว่าโอเค
แต่
นี่มรดกมรดกต้อง
เซลฟี่ด้วยเหรอ
ปวดหัวจังอะ
ยกให้ลูกด้วยไหม แมวเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะตอนนี้ มีมีทราย ยกให้กระบะ
ยกให้เขา
กระบะทรายยกให้
เออ
ตอนนี้ที่บ้านของเล่นแมวเต็ม
ก็รวมกับของคนไปเลยครับ
อืม
ผมก็นอนในไอเนี่ยไอ
กระบะทราย
กระบะ
ไอถาดอะใช่
แล้วก็เล่นปีนปีน
ตื่นมา
แล้วก็ปีน
ขึ้น
แมวนอนบนเตียง
อ่า
พี่บอมพี่บอมใจ
โอเค
โอ
จะขาด
โอเ
เคแหละ
แล้ว
โอเคเลย
ค
พี่บอมใจจะขาดแล้ว
เลิ ศ
ทำอะไรไม่ได้
อ่ะพี่ซันนี่ insert จ้า
ฟังหนังฟังหนังเปล่า
อ๋อ
อ่
ได้ส
ใช่ไหม
า
ิในรอบกี่ปีนะ
เออ
พี่
Long Live Love เล่นเรื่องสุดท้าย สองพันสิบเก้า ครับนี่เท่าไหร่ละยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เฮ้ยสี่ปีพอดี
สี่ป
เหมือนบีอลโลก
ได้เลิกจัด fan meet ละ
ได้เลิกกับงาน
ใช่
อ้าวฝากเลยค่ะ
อ๋อครับ
พี่ปากสิ
Long Live ต้องดูชื่อก่อน <laughs> Long Long Live Love นะครับผม ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับผม ถ้าเกิดออกมากินข้าว ออกมากาแฟมานู่นมานี่อะไรเงี้ยแวะมาดูหนังนะสนุกสนุกมีกิจกรรมในโรงหนังด้วย เดี๋ยวนี้มีกิจกรรมในโรงหนังให้ทำ
ในหนังจะมีพี่ไหมคะ
อะไรนะ
ในหนังจะมีพี่ไหม
ไม่ไม่มีครับ เป็น เป็นตัวหลอกไม่เล่นครับ
คือเราจะมีงานแค่สี่ปีเรื่องแค่นี้เหรอ
นั่นแหละครับ อ๋อไม่ใช่มันแล้วแต่แล้วแต่นี่ก็ถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
โม้หน่อยว่ามีงาน
เออ
เพราะว่าแบบคือถ้าไม่มีหนังก็ไม่ค่อยเห็นพี่ซันนี่แบบ
โม้หน่อย
เออ
เล่นอย่างอื่นเท่าไหร่
ใช่ครับผมมีเล่นขี้มูกบ้าง
เฮ้ย
เอาเลย
ไม่ได้วันนี้
เล่น นี่อะไรนะ
อยู่ที่บ้าน
ปูปู
โอเออเล่น
เอ
ปู
บ้างเออเล่น
อ
โบลิ่งบ้าง
เบเปตองออกออก
ใช่ <laughs> ไปเปตอง ครับผมยิงธนูบ้าง
เออ
โอเคไหมล่ะ
จบแล้วไม่มีอะไรจะคุย
ค้ำถ่อบ้าง
โอเค
เออคำตอบโอเค
โอเคห่อ